ใช้ลูกไหนก็เอาลูกตู้เสร็จไหมยิ่ง
นี่ลูกตู้
แต่ เอาลูกตู้ตัวนี้
อ่ะทดสอบครับ
ใกล้ๆครับ
ทดสอบตัวนี้ ธนูตัวนี้กับบังเกอร์ไม้ ก็มาจะเป็นบังเกอร์ไม้ตัวนี้ ดูว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง เรามาดูกัน
พร้อม หางมันมี ยิ่งไก่พวด
มาดูกัน ว่าเป็นจะได เป็นไงอ่ะ ทะลุครับทะลุเดี๋ยวนะ พอดีกล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทะลุนะครับทะลุ ขนาดไม้นะครับขนาดไม้ก็หนาพอสมควรครับ ไม้ เอาหัวแม่มือแปะใส่กับไม้บ้างดู จะต่อยว่ามันหนามันเลย
ฮะ
บอขอบไม้ไหมขอบไม้ไหม เออดูครับดู หัวแม่มือขนาดหัวแม่มือ หนาไหม
เกี่ยวออก
ครับผม หัวตัวนี้จะเป็น หัวที่ไม่มีคมนะครับ เอาหัวที่เสีย ลองยิงดู ประสิทธิภาพก็ประมาณนี้แหละ ยิงก็ ระยะพอสมควรอยู่ น่าจะ15 เมตร เกิน15เกือบ20 เมตร ประสิทธิภาพประมาณนี้ครับ ตัวนี้ แรกครับแรก